เพราะงั้นที่พูดไปนี่ก็พยายามแจกแจง แจกแจงมุมเหลี่ยม แง่เชิง ประเด็นนั้นนัยยะอย่างนี้อะไรอะไรไปเท่านั้นเอง ความเป็นเทวะ คือภาวะสองเนี่ย ครอบจักรวาล เทวะหรือภาวะสอง มันเป็นเรื่องครอบจักรวาล ถ้าเข้าใจว่า มนุษย์เนี่ย มีวัตถุกับจิต มีกายกับจิต มีธาตุรู้กับดินน้ำไฟลม นั่นแหละเป็นภาวะสองที่มาปรุง แต่งกันอยู่อย่าง โอ้โหสนิทเนียนธรรมชาติของการปรุงแต่งสิ่งนี้อยู่ ยิ่งใหญ่มากเลย โดยเฉพาะมาไปขั้นจิตนิยามยิ่งใหญ่มาก แต่มันยิ่งใหญ่จนกระทั่งมันจะมีอยู่อย่างนี้แหละ นะ มันก็จะเป็นสภาวะที่เกี่ยวข้องกัน ผู้รู้ก็รู้ผู้ไม่รู้ก็ไม่รู้ จะให้ขาดคำเป็นไม่ให้มีเทวะเลยก็ไม่ได้ นะในโลกที่มี จะให้ขาดคำว่าเทวะเลยไม่ได้ในโลกที่มีต้องมีเทวะ เพราะฉะนั้น ถ้าจะไม่ให้มีดับเทวะไปเลย ดับทั้งสองดับทั้งหนึ่ง แยกกันเด็ดขาดเลย มันแยกกันไม่ได้นะเทวะเนี่ยสองกับหนึ่งแยกกันไม่ได้ ดับไปทั้งสองทั้งหนึ่งเลยเป็นศูนย์ไปเลย เทวะดับเป็นศูนย์ไปเลย การจะทำเช่นว่านี้ได้เนี่ย ต้องมีปัญญา ต้องมีความรู้ความฉลาดที่เรียก โดยธาตุรู้ตัวนั้นว่าปัญญา อาตมาพยายามจะขยายความหมายของคำว่าปัญญาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นฟังดีๆเถอะ เทวนิยมนี่ ปิดประตูเลย ปิดประตูที่จะมีปัญญาแต่เขาก็คำว่าปัญญาไปใช้หน้าตาเฉย <laughs> เอาไปยัญชนะปัญญาไปใช้เฉยแต่เขาไม่ไม่มีสิทธิ์เลย ขนาดศาสนาพุทธชาวพุทธเองก็ยัง ยังไม่เกิดปัญญาหรอก ไม่ใช่ปัญญาที่เกิดได้ง่ายๆนะ แต่แต่ข้อหนึ่งเลยเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปทีละไล่ไปทีละไล่ นะ ยกตัวอย่างง่ายๆก่อนข้อหนึ่งอย่างเงี้ย ต้องได้ยินจากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้าหรือได้ยินจากสัตบุรุษหรือผู้อยู่ในฐานะครูที่สัมมาทิฏฐิ คุณรู้เองไม่ได้หรอก คุณต้องได้ยินข้อหนึ่งนี้ ยืนยันอย่างนั้นเลย แล้วได้ยินกันไม่ปิดบังไม่ลึกลับเปิดเผยบุคคลจริงจากพระโอษฐ์จริงๆพูดจริงๆเข้าหู สัตบุรุษก็มีตัวจริง เพราะฉะนั้นพวกคุณยอมรับอาตมาเป็นสัตบุรุษพวกคุณก็ได้ คนที่เขาไม่รู้จักสัตบุรุษเห็นสัตบุรุษแท้ๆเขาว่าไม่เชื่อสัตบุรุษเขาเชื่อ อะไรลึกลับของเขาไปโน่นที่มันไม่ใช่ ขัดแย้งกันกับที่อาตมาพูดด้วยเขาก็ยังงมงายอยู่กับที่เขาเชื่อ อย่างที่อาตมาพูดเขาก็ไม่เชื่อ มันขัดแย้งกับของเขาที่ยึดซะแล้ว อย่างที่เขายึดอยู่ เขาก็จะงมคงอยู่งั้นมันบังคับกันไม่ได้หรอก นะภูมิธรรมของคน เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นไป เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าผู้รู้ที่อาตมาขยายความแต่แค่ว่าสองวันหนึ่งแล้วก็ ถ้าจะดับเทวะสองทำให้มาเป็นหนึ่งทำได้ อาศัยไม่ให้มีสองได้ จะให้ถาวรก็ ดับทั้งสองทั้งหนึ่งไปเลยเป็นศูนย์เลย นะ นี่เอาภาษาเอาตัวเลขเอาสังขยาเลขมาขยายสภาวะ อธิบายความจริงที่ยิ่งใหญ่ สู่กันฟัง นะ การดับเทวานี้ผู้ยังไม่มีปัญญารู้จักรู้แจ้งในความเป็นเทวะนะ ยังหลงยังยึดมั่นถือมั่นว่า เทวะเป็นอัตตา เป็นตัวตนของตนเอง ซ้ำมินำก็จะหลงผิดว่าเป็นผู้ ดับเทวะนั้น นะ ไปละลาบละล้วง ผู้ดับเทวะได้เนี่ยไปละลาบละล้วงความเป็นเทวะที่เขาหลงยึด คือพระเจ้าเนี่ยนะ ไปละลาบละล้วงไปว่า ผู้ที่เขาหลงยึดว่าเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ไม่มีใครไปดับท่านได้ พระเจ้าไม่มีใครไปดับท่านได้ ทั้งที่หลงยึดมั่นถือมั่นว่าเทวะเป็นตัวตนของตน เทวะนี่เป็นอัตตาเป็นตัวตนของตนนิรันดร เขาก็สรุปของเขาอยู่นะ ชาวเทวนิยม พอสุดท้าย จิตวิญญาณก็เป็นอัตตานิรันดร ไม่สูญหายไปจากกาละ เป็นเด็ดขาด ก็ทำเขาทำสูญหายไม่ได้ เขาก็บอกว่าสูญสูญหายไปไม่ได้ มันก็จริงของเขาอะ นอกจากสูญหายไม่ได้แล้วก็จะต้องหมุนเวียนมาเกิดหมุนเวียนมามีกรรมมีมีบาปมาเป็นสัตว์ มาเป็นบุคคลตัวตนแล้วเขากว่าจะแยกความเป็นสัตว์ออกไปจากตัวเองได้รู้จักสัตวาสเก้า เลิกเป็นสัตว์ ไปเป็นดินน้ำไฟลมไม่กลับมาเป็นสัตว์อีกเลยได้เนี่ย นี่แหละความตรัสรู้พระพุทธเจ้า รู้จักธรรมนิยามห้า อุตุนิยามปีชานิยามจิตนิยามกรรมนิยามธรรมนิยาม ยิ่งใหญ่มากเลยนิยามห้าเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้เกือบศูนย์ไปแล้ว ในพระใดพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐนี่ ธรรมนิยามห้าว่าไม่มีไม่ได้เก็บมาแล้ว เพราะว่าพระกัสสปะ ไม่เก็ต เห็นไม่เห็นความสำคัญ ว่าท่านเป็นพระป่า เป็นสายเทวนิยมร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยไม่รู้เห็นความสำคัญยิ่งใหญ่ แม้สายที่เป็นพระอรหันต์ของพระกัสสปะ ก็ยังไม่รู้ ก็ไม่มีพระอรหันต์องค์ไหนเก็บมารวบรวมไว้ในพระไตรปิฎกเล่มนี้เลย อ่า เขาไปมีมหายานอื่นๆน่น ไปอยู่ในเล่มอื่น ผู้ที่รู้จักมหายานจึงไป ธรรมนิยามห้าไปอยู่ในอันอื่น ไปอยู่ในวิสุทธิมรรคเป็นต้น หรืออยู่ใน ของ อรรถกถาจารย์องค์อื่นๆอะไรอย่างเงี้ย นะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย ผู้ที่ยึดพระไตรปิฎก ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ไม่มีธรรมนิยามห้าเขาก็ไม่เชื่อ เพราะไม่มีธรรมนิยามห้าในพระไตรปิฎกเล่มนี้ สยามรัฐเนี่ยไม่มี อันนั้นมันของอรรถกถาจารย์มันพวกนอกรีดนอกเรื่อง ของพระพุทธเจ้ามีเท่านี้มีเท่าที่พระไตรปิฎกของพระมหากัสสปะรวบรวมไว้เท่านี้ คือมันตัด ทิ้งความสำคัญของพระเจ้ามันถึง ไม่สมบูรณ์ ธรรมะพระเจ้าก็จึงขาดแหว่งไปไม่สมบูรณ์เพราะมันเป็นการเก็บ คำสอนของพระเจ้า อย่างรู้น้อย รู้น้อยจริงๆ เก็บมาเป็นพระไตรปิฎกสยามรัฐนี่น้อยที่สุดเลย ไม่ครบจุดสำคัญอย่างที่ว่าเนี่ยในธรรมนิยามมาเนี่ยไม่รู้ อาตมาเอามาอธิบายเขาไม่รู้เรื่อง ถ้าผู้ใดไม่รู้เรื่องธรรมนิยามห้าแล้วทำให้จิตเป็น อุตุนิยามได้เป็นพีชนิยามได้ ธรรมก็คือกรรมนิยาม แล้วก็ทรงไว้ทรงไว้ซึ่งอุตุทรงไว้ซึ่งพีชะทรงไว้ซึ่งจิต สามารถที่จะยัง จิตให้เป็นในอำนาจได้ เขาทำไม่ได้ผู้ทำได้จึงเป็นพระอรหันต์โดยเฉพาะเป็นพระโพธิสัตว์ที่จะรู้อย่างอาตมานี่รู้แต่ว่าพูดนี่เป็นความรู้ของตนเอง เอามาพูดสาธยายสู่ฟัง เพราะสายเทวนิยมจึงไม่มีความรู้ไม่รู้แจ้งไม่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงเรื่องกรรม เรื่องวิบาก ไม่รู้อย่างถ่องแท้กรรมวิบากจึงเป็นอจินไตยมาก เขาไม่สามารถรู้อะไร